ทุเรียนหนอนผิดที่ใคร เราก็จะได้เห็นข่าวแบบทุเรียนภาคใต้เจอหนอนเยอะมากเลยอะค่ะ บางคนก็พูดว่าเออเป็นหนอนที่ยะลาทำให้คนยะลารู้สึกแบบไม่ดีมากๆเลยอะแล้วก็เวลาที่ส่งไปเมืองจีนก็มีหลายตู้ที่โดนตีกลับมาค่ะ ปัญหาหนอนเนี่ยค่ะมันก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ปีนี้ปีเดียวนะคะ แต่บังเอิญว่าปีนี้เป็นปีที่มีหนอนค่อนข้างแรงอะค่ะ ถามว่าแล้วเราจะโทษใครได้บ้างควีนโอ๋จะบอกว่าเราจะต้องกลับมาดูทุกส่วนทุกฝ่ายนะคะ เพราะว่าอย่างชาวสวนเองอะถ้าเราจะบอกว่าเออหนอนเนี่ยมันเป็นหนอนยะลาชาวสวนยะลาไม่ได้เป็นคนที่ดูแลไม่ดีทุกสวนนะคะ บางสวนดูแลดี บางสวนก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็ได้ เอาจริงๆนะคะ เพราะว่ายะลาเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนมานาน ก็จะมีทุเรียนโบราณ ก็จะมีทุเรียนที่เป็นต้นสูงๆอะค่ะคุณโอก็เข้าใจนะคะว่าเวลาที่เป็นต้นสูงๆเนี่ยเราอาจจะฉีดยาหรือพ่นยาอะไรค่อนข้างยาก แล้วประกอบกับฝนด้วยเอยแล้วก็ระยะเวลาในการดูแลอย่างเงี้ยบางทีดูแลไม่เท่ากัน เราจะไปโทษชาวสวนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าชาวสวนที่เขาดูแลดีๆ ชาวสวนที่เขาตั้งใจทำทุเรียนเพื่อส่งออกก็มีเหมือนกันนะคะสองคือสายตัดหรือล้งนะคะ เอาจริงๆแล้วว่าทุเรียนหนอนเนี่ยค่ะมันเกิดจากการที่เราตัดทุเรียนอ่อนหรือว่าตัดก่อนกำหนดสักนิดนึงอะค่ะเพราะว่าหนอนเนี่ยมันอยู่ในลูกทุเรียนอยู่แล้วด้วยความที่หนอนเนี่ยเกิดจากผีเสื้อเนี่ยค่ะเขาไปวางไข่ในช่วงที่ดอกบานหรือว่าเป็นหางแย้เป็นตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยแล้วเขาก็จะไชเข้าไปในลูกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นหนอนปกติอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นหนอนที่สุราษฎร์นะคะหนอนจังหวัดอื่นๆนะมันก็จะเห็นเป็นขี้หนอนออกมาเห็นรูหนอนแต่หนอนรูชนิดนี้นะคะที่เราเจอกันในภาคใต้ตอนล่างเนี่ยค่ะเราจะไม่สามารถมองเห็นรูหรือขี้หนอนหรือลักษณะภายนอกมันจะมองไม่เห็นเลยค่ะเพราะฉะนั้นจะถามว่าเอ่อเวลาคนตัดแล้วทำไมเราถึงไม่คัดทำไมถึงไม่เลือกว่าดูให้ดีเราก็มีการคัดอยู่แล้วหนอนเป็นเบอร์หนอนเป็นเบอร์ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเป็นหนอนรูจะมองไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องตัดแก่จัดมากๆอะค่ะเพื่อที่จะถึงระยะเวลาแล้วหนอนก็จะออกมาเองอะค่ะดังนั้นแล้ววิธีการที่เราจะแก้ไขปัญหาหนอนรูเนี่ยค่ะมันก็จะต้องเริ่มในทุกๆขั้นตอนของการผลิตเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาวสวนเองนะคะ ก็จะต้องแบบหันมาดูแลแปลงของตัวเองให้ดีมากขึ้น แล้วก็มีการทำแบบเขาเรียกทำ จี เอ พี อะค่ะเพราะว่าการที่เราจดทะเบียน จี เอ พี เนี่ยมันจะมีการรับรองมาตรฐานมันจะมีขั้นตอนในการดูแลสวนเป็นระยะระยะไปอะค่ะซึ่งพวกนี้ค่ะมันจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะควบคุมคุณภาพได้ตั้งแต่สวนเลยอย่างที่สองก็คือลงเนี่ยค่ะอย่างที่ควีนโอบอกไปแล้วจำเป็นมากๆที่จะต้องตัดแกะจัดมากๆเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าหนอนน่ะคือเขาจะออกมาแล้วอย่างเวลาคัดเองก็เหมือนกันนะคะจำเป็นจะต้องแยกกองไปเลยค่ะว่าแต่ละกองเนี่ยมาจากสวนไหนแหล่งไหนพื้นที่ไหนแล้วก็เป็นสวนของใครอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาบ่มได้นิดหน่อยแล้วก็หนอนก็จะออกมาอันไหนที่ไม่มีหนอนเนี่ยมันก็จะแบบสามารถทำต่อได้อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการภายในลงด้วยและสามคือเจ้าหน้าที่เกษตรหรือคนที่เข้าไปตรวจเนี่ยค่ะอยากจะให้สุ่มตรวจให้บ่อยมากขึ้นนะคะจากปกติแล้วอาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ลงพื้นที่ตรวจลงมากเท่าไหร่เนี่ยคุณโอก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า ถ้าสามารถตรวจให้แบบถี่มากขึ้นเนี่ยมันจะช่วยคัดกรองไม่ให้ทุเรียนหนอนเนี่ยออกไปจากลงได้ และข้อสุดท้ายคือเจ้าหน้าที่ที่เปิดตรวจสอบปลายทางอะค่ะปลายทางของควีนโอ๋หมายความว่าก่อนที่จะส่งไปยังประเทศต่างๆเนี่ยมันมันจะมีด่านตรวจสุขภาพพืชก่อนที่จะออกใบรับรองอะนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเครื่องบินทางเรือทางรถแล้วก็ตามเนี่ยค่ะต้องแบบสุ่มตรวจเช็คก่อนว่าเออมีอะไรมีหนอนออกมาไหมก่อนที่จะอนุมัติให้ตู้นั้นเนี่ยสามารถส่งออกไปจากประเทศไทยได้ควีนโอ๋มองว่าปัญหาหนอนเนี่ยค่ะมันก็เหมือนปัญหาทุเรียนอ่อนมันก็คือเป็นปัญหาเรื่องของคุณภาพทุเรียนอยู่แล้วอะค่ะไม่ได้เป็นเฉพาะปีนี้ปีอื่นๆก็เป็นและปีหน้าก็อาจจะเป็นอีกอะค่ะแต่ควีนโอ๋อยากจะให้ทุกคนทุกฝ่ายร่วมมือกันจริงๆค่ะมันไม่สามารถที่จะทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้อะค่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาโทษได้นะคะว่าคนใดผิดชาวสวนผิดล้งผิดสายตัดผิด มันก็ผิดได้ทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนระมัดระวังร่วมมือร่วมใจช่วยกันมันก็จะทำให้ปัญหาทุเรียนอ่อนปัญหาหนอนหมดไปจากเมืองไทยค่ะยังไงก็ฝากติดตาม ควีนโอ๋ Queen of Fruits ด้วยนะคะชื่อเดียวในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ